Best Practice เรื่องการพัฒนาทักษะการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ด้วยการเรียนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสอง โดยดิฉันนางสาวอรนุช เมืองแก้ว ครูผู้ช่วยโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมค่ะ ดิฉันสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ความสำคัญของผลงาน จากการจัดการเรียนการสอนได้ค้นพบว่า นักเรียนยังไม่เข้าใจหลักเกณฑ์ กระบวนการ ขั้นตอนในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ทั้งนี้อาจเนื่องจากครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสม ไม่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สอนโดยการยกตัวอย่าง สองถึงสาม ตัวอย่าง แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นักเรียนที่เก่งสามารถเรียนรู้ได้เร็ว นักเรียนที่อ่อนจะเรียนรู้ได้ช้า ตามเพื่อนไม่ทัน จึงส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนค่ะ จากข้อมูลของปัญหาดังกล่าว จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องมีการปรับปรุงกระบวนการจัดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ เรื่องระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นรูปแบบการสอนคณิตศาสตร์ต้องมีความเหมาะสม เสริมความต้องการของนักเรียนในการแก้ปัญหาการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ รูปแบบการสอนที่เหมาะสมคือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือกัน การเรียนรู้ STAD เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งกำหนดให้นักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกันทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มๆ เพื่อจูงใจผู้เรียนให้มีความกระตือรือร้น กล้าที่จะแสดงออกและช่วยเหลือกันในการทำความเข้าใจเนื้อหานั้นๆอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้กับทุกวิชา และใช้ได้กับทั้งระดับประถมศึกษาจนไปถึงระดับมหาวิทยาลัย ทำให้คนเก่งได้ช่วยเหลือคนที่เรียนอ่อนกว่า และเทคนิค STAD เป็นเทคนิคที่มีการวัดผลโดยการใช้คะแนนความก้าวหน้าหรือคะแนนพัฒนาการ จึงทำให้นักเรียนทราบถึงความก้าวหน้าของตนเอง โดยที่ไม่มีการแข่งขันกับผู้อื่น แต่เป็นการแข่งขันกับตนเอง จึงทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และเกิดแรงจูงใจที่จะพัฒนาตนเองให้ได้คะแนนที่สูงขึ้น ซึ่งเทคนิคนี้จะช่วยในการแก้ปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองให้สูงขึ้น และ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองค่ะ เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน สอง ร้อยละแปดสิบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนในระดับมากขึ้นไป เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง การจัดการเรียนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง เพิ่มขึ้น สอง นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขและมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และ สาม นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงาน STAD เป็นอักษรที่ย่อมาจากคำว่า Student Team Achievement Division S มาจากคำว่า Student ที่แปลว่านักเรียน T มาจากคำว่า Team ที่แปลว่ากลุ่ม A มาจากคำว่า Achievement ที่แปลว่าความสำเร็จ และ D มาจากคำ Division ที่แปลว่าการแบ่งปันค่ะ การเรียนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง การนำเสนอสิ่งที่ต้องการเรียน หมายถึงการนำเสนอเนื้อหาที่จะสอนโดยครูเป็นผู้นำเสนอ สิ่งที่นักเรียนต้องเรียนด้วยวิธีการสอนแบบบรรยายสาธิต ใช้คำถามและแสดงเหตุผล สอง การทำงานเป็นกลุ่ม หมายถึงการเรียนรู้เป็นกลุ่มประมาณ สี่ถึงห้า คน ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแตกต่างกัน ทำการเรียนรู้เป็นกลุ่มเพื่อศึกษากิจกรรมใบงาน โดยสมาชิกในกลุ่มจะต้องช่วยเหลือกัน เพื่อให้กลุ่มบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สาม การทดสอบย่อย หมายถึงการทดสอบนักเรียนหลังเรียนไปแล้วหนึ่งครั้ง โดยเป็นการทดสอบนักเรียนรายบุคคล และไม่อนุญาตให้นักเรียนช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม สี่ การตรวจสอบคะแนนพัฒนาการของนักเรียนแต่ละคน หมายถึง คะแนนที่นักเรียนได้จากการทำแบบทดสอบในครั้งที่ผ่านมา เป็นคะแนนฐานในการเรียน เมื่อทำแบบทดสอบความก้าวหน้าของการเรียน และ ห้า การรับรองผลงานของกลุ่ม หมายถึง การประกาศคะแนนกลุ่มให้แต่ละกลุ่มทราบ พร้อมกับให้คำชมเชยกับกลุ่มที่มีคะแนนพัฒนาการของกลุ่มสูงสุดค่ะ การดำเนินงานตามกิจกรรม ขั้นเตรียมการหรือขั้น P หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สอง ศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล สาม ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และ สี่ วางแผนและออกแบบนวัตกรรม โดยใช้การเรียนการสอนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ค่ะ ขั้นดำเนินการหรือขั้น D หนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน สอง การจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือเทคนิค STAD เป็นการนำเสนอสิ่งที่ต้องการเรียนโดยครูจะทบทวนลักษณะของสมการเชิงเส้นสองตัวแปร หลังจากนั้นจะเป็นการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ โดยครูจะนำคะแนนสอบจากการทดสอบก่อนเรียนนะคะ มาจัดนักเรียนออกเป็น ห้า กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มจะประกอบไปด้วยนักเรียนที่มีผลการเรียนดีจำนวน สอง คน นักเรียนที่มีผลการเรียนปานกลางจำนวน สี่ คน และนักเรียนที่มีผลการเรียนอ่อนจำนวน สอง คนค่ะ หลังจากนั้นจะมอบหมายใบงานแบบฝึกหัดให้นักเรียนแต่ละกลุ่มช่วยกันทำให้สำเร็จ โดยครูจะแสดงตัวอย่างวิธีการทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูก่อน เมื่อแต่ละกลุ่มทำเสร็จครูจะเป็นผู้สุ่มนักเรียน ให้ส่งตัวแทนออกมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ทำ ซึ่งการเรียนรู้เป็นกลุ่มจะเป็นการช่วยนักเรียนที่มีผลการเรียนอ่อน โดยนักเรียนที่มีผลการเรียนอ่อนเมื่อไม่เข้าใจจะสามารถสอบถามนักเรียนที่มีผลการเรียนดีได้ ส่วนนักเรียนที่มีผลการดีจะได้ฝึกอธิบายความรู้ทบทวนไปด้วย การทำงานและการเรียนรู้เป็นกลุ่ม นักเรียนทุกคนต่างพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ การทดสอบย่อย การทดสอบนักเรียนหลังจากที่เรียนเรื่องการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปร โดยเป็นการทดสอบนักเรียนเป็นรายบุคคล และไม่อนุญาตให้นักเรียนช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม การตรวจสอบคะแนนพัฒนาการของนักเรียนแต่ละคน เป็นการนำคะแนนสอบมาเปรียบเทียบกับคะแนนหลังเรียน เพื่อดูคะแนนพัฒนาการของนักเรียน จะทำให้เราทราบว่าภายในกลุ่มนักเรียนมีการช่วยเหลือ อธิบาย ทำความเข้าใจเนื้อหาครอบคลุมทุกคนหรือไม่ หรือมากน้อยเพียงใด ห้า การรับรองผลงานของกลุ่ม การประกาศคะแนนกลุ่มให้แต่ละกลุ่มทราบพร้อมกับให้คำชมเชยกับกลุ่มที่มีคะแนนพัฒนาการของกลุ่มที่สูงสุดค่ะ การดำเนินงานตามกิจกรรมนะคะ ในส่วนของขั้นการตรวจสอบและการประเมินผลงานพัฒนางานนะคะ หรือขั้น C ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ และมีการประเมินความพึงพอใจค่ะ ในขั้นสรุปและการรายงานนะคะ หรือขั้น A เป็นการนำผลการประเมินนะคะ มาวิเคราะห์ร่วมกันโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขการเรียนนะคะ แบบร่วมมือเทคนิค STAD ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์นะพบว่านักเรียนที่มีทักษะการแก้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ เพิ่มขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น มีคะแนนเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นจากการทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ จากตารางนะคะ สรุปผลการดำเนินงานแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ พบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนก่อนเรียนนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองเจ็ด คะแนน และค่าเฉลี่ยคะแนนหลังเรียนนะคะ มีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง คะแนน และผลต่างนะคะของคะแนนที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะเท่ากับ ห้าจุดแปดสี่ คะแนนค่ะ ผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ จากตารางนะคะ จะพบว่ามีความพึงพอใจต่อการจัดการสอนนะคะของครูในระดับที่มากที่สุดค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง คือนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้นค่ะ สอง นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดและเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง นักเรียนมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงาน สอง นักเรียนให้ความร่วมมือและมีความพร้อมในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี สาม นักเรียนมีผลงานนะคะและชิ้นงานที่สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ทักษะกระบวนการเรียนรู้ และ สี่ ครูผู้สอนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้ความสนใจต่อความต้องการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียน สู่การเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ การเรียนแบบร่วมมือเทคนิค STAD ทำให้นักเรียนนะคะเกิดทักษะการคิดแก้ปัญหา และทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น มีการช่วยเหลือระหว่างนักเรียนกันเองมากขึ้นนะคะ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนภายในห้อง การปรับคุณภาพนะคะ มุ่งพัฒนาต่อไปในการจัดการเรียนการสอนแบบกลุ่ม ควรมีการตั้งกฎกติกา เช่นถ้าคุยกันระหว่างที่ครูสอนนะคะ จะมีการเพิ่มจำนวนแบบฝึกหัด ข้อควรระวังนะคะในการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มนะคะ บางครั้งเราไม่ทราบว่านักเรียนแต่ละคนมีปัญหาส่วนตัวหรือขัดแย้งกันยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้นะคะ และการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ การเผยแพร่นะคะ ครูผู้สอนได้ดำเนินการเผยแพร่ในกลุ่มสาระโรงเรียน โดยแจ้งให้คณะครูทราบนะคะ เมื่อมีการประชุม พี แอล ซี ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ